วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย 1 พฤศจิกายน 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละเมนู ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ในวันนี้นะครับทางช่องก็จะมานำเสนออัตราการปรุงเมนูดับขนมไทย ทั้งหมด 18 เมนูในวันนี้เพื่อนำไปรังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ก็เข้าสู่เมนูที่ 1 เลยนะครับ โดยเมนูที่ 1 จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดดับเหนือใต้ ชุดท้าพิสูจน์นะครับ โดยในวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ชุดการปรุงดับเหนือ ดับใต้ปักหลัก ร้อยไม่มี 3 10 ไม่มี 1 หน่วยไม่มี 3 ออก 6 9 6 ผ่านทั้ง 110 หน่วย ส่วนดับใต้ 10 ไม่มี 7 หน่วยไม่มี 3 ออก 6 1 ก็ผ่าน ส่วนชุดท้าพิสูจน์ดับเหนือใต้ก็ดับผ่านนะครับ ออก 96 แล้วก็ 61 ส่วนชุดดับเฉพาะใต้ก็ดับผ่านออก 61 เรามาพิจารณาต่อสำหรับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เมนูที่ 1 นะครับ รังสรรค์อัตราการปรุงได้ดับปักหลัก 110 หน่วยเหนือ ร้อยไม่มี 9 10 ไม่มี 8 หน่วยไม่มี 5 ดับใต้ 10 ไม่มี 6 หน่วยไม่มี 9 นะครับ แล้วก็ชุดท้าพิสูจน์ดับเหนือใต้ก็จะมีดับ 0022 23 32 33 44 45 54 55 77 78 87 88 89 98 แล้วก็ 99 แล้วก็ชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะใต้ 11 12 21 34 43 แล้วก็ 58 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ 2 จะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับเหนือ ตรงกลับ โดยสถิติชุดการปรุงเมนูนี้สถิติหลุด 1 ครั้ง เดินดีอยู่ 8 ครั้ง โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคม ดับ 1551 4224 88 0660 33 9779 ออก 96 ก็ดับผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 เมนูของอาจารย์สตางค์ได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับเหนือตรงกลับก็จะมีดับ 22 6886 9559 0440 77 13 และก็ 31 พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเม็ดทราย จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรง แล้วก็ชุดดับคู่ใต้ โดยสถิติก็ในวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ชุดการปรุงดับคู่ใต้ดับ 7337 7007 3003 ออก 68 ก็ดับผ่าน ส่วนชุดการปรุงดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรงก็ดับผ่านทั้งสองใต้ออก 61 เหนือออก 96 นะครับ ก็มาพิจารณาต่อสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 อาจารย์ดั่งเมตตาได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับคู่ใต้ 56 55 แล้วก็ 65 ส่วนดับเหนือตัวตรง ดับใต้ตัวตรงของอาจารย์ดั่งเมตตา ดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับ 6170 8998 0716 2534 43 แล้วก็ 52 ส่วนดับเหนือตัวตรงก็จะมีดับ 9609 1225 3841 5467 80 แล้วก็ 93 ในเมนูที่ 3 นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณสำหรับการปรุงต่อไปนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ 4 จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลือ ก็ย้ำก่อนว่าอาจารย์เทพบรรลือก็จะมีหลายชุดการปรุงนะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ โดยเมนูที่ 4 ของอาจารย์เทพบรรลือจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลัก โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคม ดับ 3 ออก 61 ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 อาจารย์เทพบรรลือได้รังสรรค์อัตราการปรุงเมนูที่ 4 ออกมาดับใต้ทุกหลักดับ 7 พิจารณาการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 5 จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลืออีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ โดยชุดการปรุงสถิติในวันที่ 16 ตุลาคม วิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับ 4 ออก 61 ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน อาจารย์เทพบรรลือได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับ 9 ดับ 9 ในเมนูที่ 5 นะครับ ก็พิจารณาอัตราการปรุงเมนูนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 6 จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลืออีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลัก โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคมดับ 0 ออก 61 ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 อาจารย์เทพบรรลือได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับ 0 พิจารณาการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 7 จะเป็นเมนูของอาจารย์บายไผ่สีทอง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคมดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 0 ออก 96 10 ออก 9 หน่วยออก 6 ผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 อาจารย์บายไผ่สีทองได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ 1 ร้อยไม่เกี่ยว ในเมนูที่ 7 นะครับ ก็พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 8 จะเป็นเมนูของอาจารย์ใบไผ่สีทองอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลัก โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคมดับ 2 ออก 61 ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน อาจารย์บายไผ่สีทองได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับ 1 ในเมนูที่ 8 นะครับ ก็พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 9 จะเป็นเมนูของอาจารย์ 9 หมวกขาว จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ 10 ชุดปี 68 โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคม ดับ 8 6 9 5 0 4 1 3 2 2 3 1 4 0 5 9 6 8 แล้วก็ 77 ออก 61 ผ่าน เรามาตามต่อสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 อาจารย์ชุดดับคู่ใต้ล่าง 10 ชุด วิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ตัวตรงก็จะมีดับ 7089 9807 1625 34 43 52 แล้วก็ 61 ในเมนูที่ 9 พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 10 จะเป็นเมนูของอาจารย์ก้าวหมวกขาวจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุง ดับเหนือ 10 ชุดปี 68 โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคม ดับ 8194 0710 2336 4952 65 และก็ 78 ออก 96 ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายนท่านอาจารย์ได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับ เหนือตัวตรงก็จะมีดับ 0912 2538 4154 6770 83 แล้วก็ 96 พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่ 10 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 11 จะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเม็ดทรายอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะ หน่วยใต้โดยชุดการปรุงสถิติเมนูนี้รวมหลุดอยู่1ครั้งโดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคม ดับเฉพาะหน่วยใต้ 4 ออก 61 หน่วยออก 1 ผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายนอาจารย์ดั่งเมษายได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยใต้ 7 10 ไม่เกี่ยวนะครับพิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 12 จะเป็นเมนูของอาจารย์ดั่งเม็ดทรายอีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะ 10 ใต้หน่วยไม่เกี่ยว โดยสถิติชุดนี้นะครับก็จะรวมนะครับหลุดอยู่ 5 ครั้งโดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคมดับเฉพาะ 10 ใต้ 8 ออก 61 10 ออก 6 ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ท่านอาจารย์ได้รังสรรค์อัตราการปรุง ดับเฉพาะ 10 ใต้ 0 หน่วยไม่เกี่ยว ในเมนูที่ 12 นะครับก็พิจารณาอัตราการปรุงอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 13 จะเป็นเมนูของอาจารย์ดับล่างดับใต้คงกระพันนะครับ โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคมดับ 00 01 04 10 11 22 23 32 33 37 40 44 55 56 57 65 66 73 75 แล้วก็ 77 ออก 61 ก็ดับผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 อาจารย์ก้าวหมวกขาวดับล่างดับใต้คงกระพันวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทั้งหมด 17 ชุดก็จะมีดับ 00 09 11 12 21 22 28 55 59 77 79 82 88 90 95 97 แล้วก็ 99 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่ 13 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 14 จะเป็นเมนูของอาจารย์ pimmy จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยใต้โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคม 68 รังสรรค์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยใต้ 3 กับ 7 ออก 969 ขอไปครับ 696 หน่วยออก 6 ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายนอาจารย์ pimmy ได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับเฉพาะหน่วยเหนือ 4 0 4 กับ 0 นะครับก็พิจารณาอัตราการปรุงเมนูที่ 14 อย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 15 จะเป็นเมนูของอาจารย์กบเคโรจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักสถิติรวมเดินดีติดต่อกันมา 9 ครั้ง หลุด 1 ครั้งโดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคม ดับใต้ 5 ออก 6 1 ผ่านสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายนท่านอาจารย์ได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับ 5 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปในเมนูที่ 15 นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 16 จะเป็นเมนูของพ่อใหญ่คำแสงจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับ110หน่วยเหนือโดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคมดับ 5 กับ 4 ออก 696 ผ่านทั้ง110 หน่วยสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ชุดพ่อใหญ่คำแสงได้รังสรรค์อัตราการปรุงนะครับดับ110หน่วยเหนือ 6 กับ 1 6 กับ 1 พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ 17 จะเป็นเมนูของอาจารย์ฟรีดอมจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับเฉพาะ 10 หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว โดยสถิติชุดการปรุงก็ยังถือว่ายังเดินดีมากกว่าหลุด โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคมรังสรรค์อัตราการปรุงได้ดับ110 หน่วยเหนือ 6 ออก 6 9 6 ร้อยออก 6 หน่วยออก 6 ก็หลุดไปโอกาสที่จะกลับมาเดินดีอยู่ที่ 90 ถึง 95% นะครับก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 อาจารย์ฟรีดอมได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับ110 หน่วยเหนือ 2 นะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป แล้วก็เมนูที่ 18 จะเป็นเมนูของอาจารย์ฟรีดอมจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลัก โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 ตุลาคมดับ 4 ออก 6 1 ผ่าน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 อาจารย์ฟรีดอมได้รังสรรค์อัตราการปรุงดับ110 หน่วยเหนือ 3 นะครับ ก็พิจารณาอัตราการปรุงเมนูที่ 18 อย่างมีวิจารณญาณต่อไป นี่ก็จะเป็นทั้ง 18 เมนูที่นำมาเสนอเพื่อนำไปรังสรรค์คัดเลือกเมนูออกมาในวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปและขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัดระดับขนมไทย 1 พฤศจิกายน 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ